ยะเอาลูกข้าวเหนียวเจ้าพี่เขาเลย5 บาท
ป้าคะหนูไม่กินแล้วนะหนูจะใส่ถุงไม่อยากเจอหน้า อีชนีบางคน
ได้จะดูเดี๋ยวป้าจัดให้ อ่ะหนู ไอ้หมา ให้พี่เสื้อลาเขาลูก250 บาทจ่ายสดงดเชื่อเผื่อทวง
ตาย250ไม่รู้มีปัญญาจ่ายหรือเปล่าเห็นมีแต่เหรียญ นี่ดูตัวเองนะใหญ่อีแรง วันๆขับรถเร่ร่อนหาผู้ชายอ่ะ อุ้ยตายนั่นหน้าเธอเหรอ ปูนตาเสือฉาบสิโสมคนกรีดได้นี่หน้าหนาวขนาดนั้นนะ ไม่กินนี่ละเอาไปไม่ต้องทอน
เดี๋ยวหนูตังทอนลูกตังทอน
ไม่เอาค่ะ
โทรศัพท์ดีๆส่งอีเมลหาเพื่อนหน่อยดีกว่ามันรวดเร็วดีเนาะ เฮ้ย ค่าโทรศัพท์ตัวนี้แพงมากเลยอะ โอ๊ย ไหนจะผ่อนโทรศัพท์ค่าโปรอีกอะโอ๊ย หิวข้าวมันไม่มีจะกินแล้วอะ ค่าโปรโทรศัพท์ ค่าผ่อนโทรศัพท์ ฉันเลิกกินข้าวแค่เนี้ย
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ดีมากดีมาก ไป เฮ้ยรับสิวะ เฮ้ย ฮ่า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  ครับ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ส้มตำจ้าส้มตำจ้า จะปิดร้านแล้วจ้าเอาอะไรลูกไอ้หนู
ป้าคะมีข้าวเหนียวไหมคะ
มีจ้ามีเอาอะไรก็ลูก
ขอข้าวเหนียวห่อหนึ่งกับน้ำจิ้มไก่ฟรีมีไหมคะ
มีจ้าเอาอะไรอีกเปล่าแค่นี้เนี่ยนะ ได้เดี๋ยวป้าจัดให้เด็กคนนี้หน้าตาก็ดีโทรศัพท์มือถือดูดีมีสกุลมีน้าสั่งแค่ข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มไก่เลยไอ้หมาเอาข้าวเหนียวไปเสิร์ฟพี่เขาสิลูก
ครับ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 
เอาไหม
เอามา ไปไหนมา
ไปซื้อลูกชิ้นมาโหโคตรอร่อยเลย
จริงเหรอเนี่ยเขาก็ไปซื้อข้าวเกรียบมาตรงเนี้ยอร่อยมากเลยเนี่ย
ลูกชิ้นอร่อยจริงลูกชิ้น
ไหนกินดูดิ
สุดยอดอ่ะร้านเนี้ย
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยมา
เฮ้ยนายนี่ว่ะ
นายนี่หว่า
เฮ้ย
มา
เฮ้ยนายทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าวนาย
กินข้าวเหนียวอยู่
ไหนดูหน่อยดิกินข้าวเหนียวอะไรอ่ะ
กินไหมกินไหม
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวอะไรอ่ะ
กับน้ำจิ้มไก่กินเปล่า
อีไม่เอาหรอกไม่เห็นจะน่ากินเลย
กินอะไรข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มไก่
เด็กนี่ดีกว่าอะไรอะมะ
ลูกชิ้นลองชิมโคตรอร่อย
อืม อร่อยมากเลย
สุดยอดร้านเนี้ยเออน้ำจิ้มโคตรเด็ดเลย
เด็ดเด็ดมากเด็ดมากไปซื้อกันดีกว่าค่ะ
แพงไหม
ลูกชิ้นไม้10 บาทเอง
เออปะ อร่อยจะตาย
เออ
เฮ้ยนายไดเอทนายไดเอทเดี๋ยวไว้วันหน้ากันนะ
โอ้ตายไปก็ไม่ได้กินแล้วนาย
เออปีหน้าโลกแตกแล้ว
เออ
เอาเงินไปจ่ายบอบีบีอยู่ได้ไม่รู้จักซื้อของกิน
ใช่ เออนายแล้วแฟนนายไปไหนไม่เห็นหน้าเลย
เออคนนั้นน่ะ
แฟนเหรอ
อืม
เขาไม่ว่างเดี๋ยวไว้พามานะ
โอเคโอเคงั้นเขาไปหาอะไรกินก่อน
โอเคบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ถามถึงแฟนโทรเช็คหน่อยดีกว่า
ฮัลโหล
ตัวเองตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านน้ำท่วม ทำกระสอบทรายอยู่
ตัวเองนัดเขาไว้นะแล้วเมื่อไหร่จะมา
ตอนนี้ขึ้นถึงเผ่าแล้วออกไปไม่ได้แท็กซี่ไม่มี
ตัวเองเขารอตัวเองอยู่นะ
เฮ้ยอย่าวุ่นวายได้ไหมบอกว่าช่วยทำกระสอบทรายอยู่เนี่ย
ทำกระสอบทรายอะไรล่ะนี่มันนานแล้วนะ
กระสอบทรายกั้นน้ำท่วมไง
ตัวเอง เอาดีๆตัวเองอยู่เชียงใหม่นะท่วมได้ไง
อ้าว ไม่รู้เหมือนกันอย่าวุ่นวายแล้วกันแค่นี้แหละเลิกกันเถอะ เบื่อไป
เลิก ทำไมเขาทำแบบนี้ เฟซบุ๊ก จะต้องหาผู้ชายที่ดีกว่าเขา ไม่ได้ เพราะว่าเขาทิ้งเราไป เราจะไม่มีทางกลับไปหาเขาได้อีก เฮ้ย ผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยอะ ไม่ได้แล้ว เราลองทักแชทเขาหน่อยดีกว่าเผื่อเขาจะสนใจในความสวยของเรา จะทักเขาว่าอะไรดีนะ สวัสดีค่ะ
ว้าว อันเนี้ย น่ารักด้วย สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
โอ๊ยตอบกลับมาแล้วอ่ะสงสัยต้องสนใจในความสวยของเราแน่เลยอ่ะ จะทักแบบว่าอะไรดีนะเขาจะสนใจเราไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ชื่อนายค่ะ ชื่ออะไรหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ชื่อเต้ยครับ ชื่อน่ารักนะเนี่ย
เฮ้ยเขาว่าชื่อเราชื่อน่ารักอ่ะ ไม่ได้แล้วต้องนัดเจอหน่อยดีกว่า ชื่อเต้ยเหรอคะ ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ อยากเจอจังเลยอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่แถวหลังมอแม่โจ้ไงครับ
เฮ้ยอยู่ใกล้กันด้วยอ่ะ ไม่ได้แล้ว งั้น มาเจอกันหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้อยู่ร้านกามัวค่ะ อยากรู้จักจังเลย
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับโอเคครับ ผมอยู่แถวนั้นพอดีอะเดี๋ยวไปหานะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับครับ แล้วเจอกันอืมอืมอืม
ว้าว เดี๋ยวเขามาหาเราด้วยอ่ะ เอ๊ะเราต้องเตรียมตัวสวยไว้ก่อนดีกว่า ว่าแต่เขาจะรวย
เอะ
perfect หน้าตาดีมีลูกไหมนะ
อยู่ไหนวะ
เหมือนมีลูกติดตามเลยอ่ะ ใครอ่ะ
เออ ขอโทษครับ
ค่ะ
ใช่นายไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออผมเต้ยครับที่นัดกันเจอเมื่อกี้นะครับ
เต้ย
ครับ
คนนี้เหรอ
ครับผมครับ อะไรเนี่ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเสียเที่ยวตามไป
เอ๊ะเช็คอินหน่อยดีกว่า โอเค ยนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ว่าแต่โรคจิตเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ เราไม่น่าไปคุยตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เฮ้ย โรคจิตตามเรามา เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ เฟซบุ๊ก เราต้องบอกเพื่อนในเฟซบุ๊ก เพื่อนคะใครอยู่แถวนี้มาช่วยเลยค่ะมีโรคจิตตามมาค่ะ เฮ้ย
เอานาย มาทำอะไรต่อดีเนี่ย
จะกลับบ้าน
ให้เราไปส่งไหม
เพื่อนคะใครอยู่แถวนี้มาช่วยหน่อยค่ะ
มาเดี๋ยวเราไปส่งเองมา
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาขวางทำไม ขวางทำไมเนี่ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ หนีว่างออกบ้านเป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ยนะ หนีไม่พอแล้วนะ
ขอบใจปามากเลยนะที่มาช่วยนายอ่ะ
นะ
นายจะจำไว้เลยว่าเพื่อนในออนไลน์อ่ะ เราไว้ใจไม่ได้
เราใจดีนะ
โทรศัพท์ราคาถูกๆกับโทรศัพท์ราคาแพงๆมีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วเราจะเลือกซื้ออะไรดีล่ะ
โปรบีบีโปรหนึ่งก็หลายร้อยละ คิดดูไม่เติมโปรสักหลายๆโปรคงมีตังค์เก็บเนาะ
วันๆมีแต่เล่นโทรศัพท์ไม่สนใจเพื่อนไม่สนใจคนรอบข้างคราวหลังเราจะเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงแล้วแหละ บีบีเพียงแค่เราวางโทรศัพท์มิตรภาพของเราก็จะกลับคืนมาแล้วใช่ไหม
นี่นะจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้มา <laughs> เรียนก็ไม่เรียนอะเกรดก็ตก เราอะจะกลับมาตั้งใจเรียนแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ ที่หลังนะเราจะไม่ใช้มือถือแกล้งผู้หญิงหลอกลวงผู้หญิงแล้วไม่นะ โอ๊ยเจ็บ
เป็นอะไรอะแม่
ก็เดือนนี้สิพ่อเราอะขายของขาดทุนยับเลยนะ ลูกก็มาขอซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่อีก ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่าเทอมลูกอีกเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกล่ะพ่อ
นั่นน่ะสิของก็แพงขึ้นทุกที รัฐบาลก็เปลี่ยนแล้ว น้ำก็ยังมาท่วมอีกเห็นแต่หลังคาเนี่ย ลูกค้าก็ไม่มี
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพ่อ
พ่อว่านะ เอาเงินหมุนเดือนหน้าเนี่ยซื้อโทรศัพท์ให้ลูกก่อนดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะลูกมันจะได้ไม่ต้องอายเพื่อนนะพ่อเนาะ
เอาตามนี้ละกันพ่อ
ไปเก็บของกลับกันดีกว่าพ่อเนาะ
เพราะความอยากได้ อยากมีของเราเองเหรอ พ่อกับแม่ต้องลำบากขนาดนี้ พ่อกับแม่ ถ้าลูกอยากได้โทรศัพท์ลูกจะทำงานเก็บเงินซื้อเองนะพ่อกับแม่ เก็บเงินไว้เลี้ยงดูลูกดีกว่า
ดีแล้วลูกหน้าที่ของลูกตอนนี้ก็คือเรียนหนังสือทำให้พ่อแม่ภูมิใจ แล้วเมื่อไหร่ที่ลูกอยากได้ลูกทำงานเก็บเงินเองลูกก็จะภูมิใจกว่านะลูก
เดี๋ยวลูกช่วยเก็บนะ
เป็นไงบ้างยอดขายเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเสี่ย คนเขาแบบไม่ค่อยสนใจแอปพลิเคชันนะคะ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถูกหรือแพงข้างในก็เหมือนกันค่ะ ใช้โทรเข้าโทรออกได้เหมือนกันค่ะ
ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไม เรามันจอยเรามันจอยไว้
วันนี้มาพร้อมกับ ลูก5 คนจากเชียงรายนะคะนำโดยน้องยอดปองค่ะชื่อเท่มากเลยชื่อยอดนามสกุลปองน้องยอดพาน้องมาอีก4 คนลูกน้องยอดยืนขึ้นค่ะ เด็กๆจากบ้านโป่งเหนือตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ยืนเลยหันหน้าไปทางโน้นลูก สวยงามไหมคะน้องๆเรียกตัวเองว่าชาวดาราอั้งนะคะแต่ว่าคนข้างนอกเรียกว่าปะหลองบางคนไม่รู้จักก็บอกว่าเป็นไทยใหญ่แล้วเด็กผู้ชายไปไหนล่ะคะ จะเดินเล่นอยู่ ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นจากเชียงรายคือ พี่แดงเนี่ยรู้จักดาราอั้งมาเมื่อสัก20 ปีที่แล้วแต่เพิ่งได้ไปเห็นชุมชนที่ใกล้ชิดเนี่ย2 อาทิตย์นี้เองนะคะแนะนำน้องยอดนิดนึงก่อนว่าน้องยอดเป็นชาวดาราอั้งแต่ว่า ไปอยู่ที่สมุทรสาครตามคุณแม่นะคะแล้วก็โชคดีที่คุณแม่มีนายจ้างที่ดีน้องยอดก็เลยได้เรียนหนังสือแล้วปรากฏว่าน้องยอดเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ ศึกษาเรียนรู้และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเดี๋ยวน้องยอดจะแสดงตอนท้ายก็ได้นะพี่นก เก่งทั้งเรื่องร้องเพลงลูกทุ่งลำตัดลิเก แล้วก็อะไรนะลูก ขับเสภาเป็นพิธีกรต่างๆได้หมดเลยนะคะเก่งกว่าเด็กไทยมีน้องยอดได้รางวัลแฟ้มเบลอเลยนะคะเป็นรางวัลเรียนดีก็แสดงว่าเป็นเด็กที่มี IQ ดีเป็นรางวัลเชิดชูคุณธรรมเรียนธรรมศึกษาจบชั้นเอกเหมือนกับพระที่ท่านเรียนนักธรรมเอกนะคะแล้วก็รางวัลดีเด่นทางด้านขับเสภาชนะร้องเพลงอะไรต่างๆแฟ้มใหญ่เบ้อเร่อวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะก็แสดงว่าน้องยอดนี่ไม่ใช่เด็กที่ เชื้อสายไทยแต่มาเติบโตและพัฒนาการในประเทศไทยน้องยอดเพิ่งได้ไปถ่ายบัตรเลข0ค่ะคนตกหล่นทางทะเบียนที่อำเภอแม่สายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือไปติดต่อไว้ก่อนแล้วก็เพิ่งได้นะคะ อันนี้เด็กชายหม่องทองดีค่ะนี่ก็นับว่าเป็นเด็กที่ สื่อสร้างน้องหม่องขึ้นมาทำให้คนไทยเนี่ยได้รู้ว่ามีเด็กไร้สัญชาติในประเทศไทยที่เป็นชาติพันธุ์ต่างๆแล้วก็มาประกอบอาชีพต่างๆน้องหม่องตอนนี้ก็เป็นนักเรียนชั้นป.6 ใช่ไหมลูกและจากเด็กที่มีความดีเลิศทาง พับเครื่องบินกระดาษชนะเลิศไปแข่งที่ญี่ปุ่นแล้วตอนนั้นไม่ได้พาสปอร์ตออกนอกประเทศก็เป็นข่าวครึกโครมหน้าหนึ่งทีวีทุกช่องต้องจะตามจับน้องหม่องตอนนี้น้องหม่องก็พัฒนาตัวเองมาเป็นเล่นเครื่องบินบังคับค่ะแล้วก็ไปแข่งเดี๋ยวจะไปแข่งที่พะเยานะคะใครเป็นคนพะเยาเตรียมต้อนรับน้องหม่องเดือนธันวาพาไปเลี้ยงข้าวสักมื้อทีนี้มีอีกลูกหนึ่งลูกสาวค่ะลูกสาวมื้อดาลูกสาวมื้อดานี่เป็นสาวแห่งลุ่มน้ำสาละวิน มื้อดานี่ก็สื่อสร้างขึ้นมานะคะน้องมื้อดา